อยู่นี่ทอมจะต้องทำอะไรอีก อดข้าวยี่สิบสี่ชั่วโมง แต่มากินไอติมสิบแท่งแต่ไม่มีไอติมแตงโมนะ มาเริ่มทานไอติมกันเลยทุเรียน ฉันชอบเหมือนกันนะ สูบไปคำใหญ่เลย อืมไอติมทุเรียนก็อร่อยรสชาติก็เหมือนทุเรียนที่เรา โดนรถเหยียบนี่แหละ ไอติมรสลิ้นจี่นะอาจจะเป็นรสลิ้นจี่ ก็รสชาติเหมือนเลยทีเดียวนะ ตอนนี้ ก็คือ ไอติมช็อกโกแลตลาวาผมชอบผมกินตั้งแต่เด็กเลยนะ ลาวายืดยืดผมชอบ แมกนัมนะครับ ไม้ที่สี่และ สวบเข้าไปคำเดียว หมดแน่นอนครับ แล้วไม้ที่ห้า ไอติม ไอติมช็อกกี้ สวบเข้าไปเลยครับ อืมก็รสชาติเหมือนช็อกโกแลตนี่แหละ ต่อไปก็ ไม้ที่หกไอติมเมเนียน เมเนียนอาจจะเป็นรสกล้วยก็ได้เดี๋ยวลอง สวบเข้าไปดูนะครับ อืม ก็อร่อยดีนะครับ กลิ่นเหมือนกล้วยอ่ะก็รสชาติออกคล้ายๆกับกล้วยนี่แหละ ต่อไปไม้ที่เจ็ด เป็นไอติมแมกนัมแบบสีชมพูนะ สูบเข้าไปคำเดียว แท่งที่แปด เป็นไอติม ไอติมที่ ตอนนั้นแล้ว ต่อไปไม้ที่เก้าเป็นไอติมโซดานะ แต่ข้างล่างมันจะเป็นสีขาวๆแต่ข้างบนอ่ะจะมีสีฟ้าๆทับอยู่อ่ะจะ อันนั้นผมกินตั้งแต่เด็กแล้วเดี๋ยวลองชิมนะ อืมก็อร่อยดีนะ รสชาติซ่าๆเหมือนโซดานี่แหละ โซดาแถวบ้านเราอ่ะ โซดาแถวโรงแรมเรานี่แหละที่เขาเอามาแจกให้เราบ่อย ต่อไปไม้ที่สิบนะ ไม้ที่สิบเป็นไอติมอะไรก็แมกนัมเหมือนกันนะครับ แมกนัมแบบ แบบมีอัลมอนด์นะ แล้ววันนี้ เสียใจด้วยนะทอมที่ไม่มีไอติม ผมไม่มีไอติมแตงโมแล้วทำยังไงผมเสียใจแทนก็แล้วกัน ถ้ามันไม่มีไอติมแตงโมเดี๋ยวเดี๋ยวผมหาซื้อแถวโรงแรมเพราะ ก็เขาเอามาแจกหากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ และกดติดตามแล้วกลับมาพบกันใหม่คลิปหน้านะครับเย้